สวัสดีค่ะแนนซี่สดสมัยและรายการคืนฟ้าใสนะคะรายการในวันนี้นะคะแนนก็มีความยินดีที่จะนำเสนอสิ่งดีๆที่เป็นประโยชน์แก่สังคมไทยในยุคปัจจุบันค่ะนะคะวันนี้นะคะเราไปดูงานมอบทุนนะคะสนับสนุนนะคะนักศึกษาซึ่งประดิษฐ์เครื่องอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการค่ะนะคะแนนก็จะพาไปพบกับท่านประธานมูลนิธินะคะคุณอาริคุณอาริยาอรุณานนท์ชัยค่ะแล้วก็น้องๆซึ่งได้รับทุนสนับสนุนค่ะนะคะตอนนี้นะคะก็เราไปดูในงานที่โรงแรม Grand Mercure Fortune กันเลยค่ะ
ท่านท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านในนามของบริษัทกลุ่มน้ำตาลราชบุรี จำกัดขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาสละเวลามาในวันนี้นะคะงานวันนี้เป็นพิธีมอบทุนสนับสนุนนักศึกษาเข้าประกวดสิ่งประดิษฐ์เพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพและเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการในงานประชุมวิชาการนานาชาติครั้งที่ห้านะคะของ iCreate ปี สองพันสิบเอ็ด สนับสนุนโดย โครงการเผยแพร่การป้องกันความพิการร่วมกับกลุ่มบริษัทน้ำตาลราชบุรีจำกัด
ก่อนอื่นนะครับในนามของศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติหรือ เน็คเทค ครับซึ่งเป็นผู้ดำเนินการจัดประกวดสิ่งประดิษฐ์เพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพและเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการครั้งที่ ห้า ในการจัดประชุมวิชาการนานาชาติ ไอ เค สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง นี้ ต้องขอกล่าวคำขอบคุณอย่างยิ่งนะครับกับทางกลุ่มบริษัทน้ำตาลราชบุรีจำกัด และสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ที่เห็นความสำคัญและให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีในการดำเนินการประกวดในครั้งนี้ครับ เราเริ่มด้วย เน็คเทค เองนะครับ กับสถาบันของสิงคโปร์ที่เรียกว่า Singapore Therapeutic Assistive and Rehabilitative Technologies Center หรือเรียกว่า สตาร์ท นะฮะ ของสหรัฐสิงคโปร์เนี่ย ได้จัดงานประชุมวิชาการนานาชาติ ซึ่งเรียกว่างานประชุมวิชาการด้านวิศวกรรมการฟื้นฟูสมรรถภาพและเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อคนพิการ หรือย่อว่า ไอ ครีเอท นะครับ คือ International Conference on Rehabilitative Engineering and Assistive Technology ซึ่งเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด หรือ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นมา แล้วมีการจัดอย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนะครับ เมื่อเริ่มต้นเนี่ย ส่วนหนึ่งของการประชุมวิชาการ คือการจัดการมีความที่มีเจตนารมณ์หรือมีความมุ่งหมายที่จะช่วยเหลือผู้พิการและผู้สูงอายุ เพื่อให้นักศึกษาเองได้รู้ได้ใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่นะฮะมาปรับปรุงคุณาการของเทคโนโลยีเพื่อคนพิการ และเป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่ง ซึ่งทางทีมไทยสามารถคว้ารางวัลต่างๆกลับมาได้ถึงสามรางวัล
ค่ะในโอกาสนี้จะขอเรียนเชิญคุณอริยาอรุณานนท์ชัยประธานกรรมการบริษัทน้ำตาลราชบุรีจำกัด กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการสนับสนุนโครงการด้วยค่ะ
ท่านพลเอกนายแพทย์สิงหา เสาวภาค ที่ปรึกษาสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วชิรยาบัวศรี รองประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย อาจารย์กมล ดิษฐ์กมล ที่ปรึกษาโครงการเผยแพร่การป้องกันความพิการและฟื้นฟูสมรรถภาพ สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย คุณสุนทร อรุณารณชัย ประธานกรรมการกลุ่มบริษัทน้ำตาลราชบุรีจำกัด ดอกเตอร์ปิยวุฒิ ศรีชัยคุณ ผู้อำนวยการสถาบันวิศวกรรมฟื้นฟูสมรรถภาพและเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกของศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ ในนามของประธานโครงการเผยแพร่การป้องกันความพิการและการฟื้นฟูสมรรถภาพ และประธานกรรมการบริหารกลุ่มบริษัทน้ำตาลราชบุรีจำกัด ดิฉันมีความยินดีที่ได้มีโอกาสสนับสนุนมอบทุนแก่นักศึกษาที่เข้าประกวดสิ่งประดิษฐ์เพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพและเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการในระดับนานาชาติ การสนับสนุนนี้ได้เริ่มครั้งแรกเมื่อปี สอง พันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งในครั้งนั้นมีการจัดประชุมที่เมืองเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน ความพิการนั้นเกิดขึ้นโดยสาเหตุต่างๆกัน พิการแต่กำเนิดบ้าง พิการเนื่องจากสุขภาพบ้าง พิการโดยอุบัติเหตุบ้าง ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา แต่ส่วนมากจะเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว หรือรู้เท่าไม่ถึงการ อย่างไรก็ตาม สมัยนี้การแพทย์เจริญก้าวหน้า มีวิธีการป้องกันเพื่อหลีกเลี่ยงสาเหตุที่นำไปสู่ความพิการได้นะคะ ซึ่งเรามีโครงการเผยแพร่การป้องกันความพิการและฟื้นฟูสมรรถภาพของสภาสังคมสงเคราะห์อยู่นะคะ ก็มีหนังสือเกี่ยวกับความพิการป้องกันได้ถ้ารู้วิธีนะคะ เดี๋ยวสักครู่เราก็จะมอบให้กับนักศึกษาผู้ที่จะรับทุนตรงนี้ด้วยนะคะ ซึ่งจัดทำขึ้นโดยโครงการเผยแพร่การป้องกันความพิการและฟื้นฟูสมรรถภาพ ความพิการนั้นเมื่อเกิดขึ้นแล้วต้องใช้เวลาในการรักษาบำบัดฟื้นฟู เพื่อแก้ไขความพิการจนสิ้นสุดการรักษา แล้วส่วนใหญ่ยังต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวก ที่เพื่อเติมเต็มในส่วนที่เป็นจุดอ่อนของคนพิการนั้นๆ ในบางกรณีสิ่งอำนวยความสะดวกก็เป็นอุปกรณ์ใช้ในการบำบัดฟื้นฟูด้วย ซึ่งโครงการประกวดสิ่งประดิษฐ์เพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพและเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการ จะทำให้คนพิการมีชีวิตความเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันใกล้เคียงกับคนปกติธรรมดามากขึ้น การสนับสนุนนักศึกษาเข้าประกวดนับว่าเป็นก้าวใหม่สู่ความสำเร็จของโครงของการฟื้นฟูสมรรถภาพของคนพิการ ซึ่งโครงการเผยแพร่การป้องกันความพิการและฟื้นฟูสมรรถภาพของสภาสังคมสงเคราะห์ได้เริ่มสนับสนุนตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นต้นมา สำหรับบริษัทน้ำตาลราชบุรีจำกัด ซึ่งดิฉันและครอบครัวเป็นเจ้าของ โดยดิฉันเป็นประธานกรรมการบริหาร เป็นบริษัทผลิตน้ำตาลจากอ้อย ตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ผลิตสินค้าภายใต้ตราผึ้ง โดยจำหน่ายสู่ตลาดต่างประเทศกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับส่วนที่ขายในประเทศไทย เป็นการขายส่งตราผึ้งจึงไม่ปรากฏในสายตาของประชาชนทั่วไปนะคะ โรงงานของเรามีวิศวกรเกือบทุกสาขา เช่น วิศวะเคมี วิศวะเครื่องกล วิศวะไฟฟ้า วิศวะสิ่งแวดล้อม และอื่นๆ มีนักวิทยาศาสตร์แขนงต่างๆ ซึ่งจึงมีความยินดีที่จะสนับสนุนนักศึกษาด้านวิศวกรรมศาสตร์และวิทยาศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์และวิทยาศาสตร์นั้น เมื่อได้สัมผัสเข้าจริงๆแล้วจะเห็นว่าวิศวกรและนักวิทยาศาสตร์สามารถสร้างสิ่งประดิษฐ์หรือทำสิ่งต่างๆ ซึ่งคนทั่วไปคิดไม่ถึงมาใช้ให้เกิดประโยชน์ นับว่าเป็นนักคิดนักสร้างสรรค์ ดิฉันเห็นว่าเป็นวิชาชีพที่สร้างประโยชน์ต่อมวลมนุษย์อย่างยิ่ง โดยเฉพาะการประกวดที่ทางเน็กเทคจัดขึ้นนี้ เป็นการประกวดเพื่อสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการ บริษัทน้ำตาลราชบุรีจำกัด จึงยินดีให้การสนับสนุนและขอชื่นชมผู้บริหารของเน็กเทค ที่มีความจริงจังในการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวก แก่คนพิการเสมอมาเป็นเวลายาวนาน นับว่าเป็นประโยชน์แก่คนพิการอย่างยิ่ง ขอบคุณค่ะ
ความช่วยเหลือคือทุนทรัพย์เพื่อให้ เนคเทค ไปจัดการกับ บรรดานิสิตนักศึกษาจากมหาลัยต่างๆในประเทศไทย นำสิ่งประดิษฐ์ไปสู้กับเขาไปแข่งกับเขา ปีที่แล้วได้รางวัลมาเชียงใหม่กับเกษตรใช่ไหมครับ ดีใจกับเชียงใหม่เกษตรด้วย ปีนี้ก็นำไปแข่งเขาแข่งแข่งขันให้เขาอีกด้วยใช่ไหมครับ ดีแล้วที่วันนี้ปีนี้แข่งในประเทศไทย ผมคิดว่าเราได้เปรียบนะฮะแข่งที่ประเทศเรา ก็ขอให้ได้รางวัล เหมือนอย่างปีที่แล้วด้วย คุณ สุนทรกับคุณอารยา อรุณาเงินชัยนี่ ผมกล่าวด้วยจิตใจของผมนะฮะในฐานะที่ รู้จักกันมานาน แล้วก็รู้ด้วยว่าท่านมีงานที่ช่วยสังคมมากมาย ทั้งตายายเลย นี่มาลูกสาวก็จะมาช่วยสังคมอีกแล้วด้วย นะครับ คุณ สุนทรเอง ท่าน ช่วยทางด้านการศึกษาโดยที่เป็น นายกสภามหาลัยขอนแก่น ช่วย ทั้งเรื่องการศึกษาแยะเลย สำหรับคุณอารยานี่ใกล้ชิดกับผมที่ เราทำงานช่วยสังคมที่สภาสังคมสงเคราะห์มาเป็นเวลายาวนาน ผมเองในฐานะที่ทำงานอยู่ในสภาสังคมสงเคราะห์ ทราบดีว่า ครอบครัวนี้ ช่วยสังคม ไม่ว่า จะด้านการศึกษาด้านสังคมทั่วไป ผู้ยากไร้ทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณอารยาช่วยในเรื่องของผู้คนพิการในประเทศไทยอย่างมาก แล้วท่านก็รับเป็นรับมอบจากสภาสังคมให้เป็นประธาน ในการเผยแพร่และและป้องกัน ความพิการของคนพิการ ท่าน มีมีเป็นตำแหน่งนี้มานานแล้วช่วยให้ คนพิการได้ มีการพัฒนาใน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 ส่วนของ ช่วยให้มีเครื่องมือเครื่องไม้ สุดท้ายนี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงดลปัญญา ท่านผู้ตัวกลางผู้ประสานคือผู้การเนคเทคแล้วก็ผู้รับคือนิสิตนักศึกษาทุกคนและขอให้ผู้บริจาคจงได้ประสบแต่ ความสุขประสบแต่ความสำเร็จ ขอให้ได้ปราศจากซึ่งภัยพิบัติอุปัตวันตรายทั้งหลายทั้งปวง ประสบแต่จตุรพิธพรชัย คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการ ขอขอบคุณครับ
ขอเชิญทีมที่หนึ่งที่เข้าร่วมงานในวันนี้จะนำเสนอผลงาน
งานของทีมงานของทีมดิฉันนะก็คือชื่อว่า Hybrid อี อี จี เอช อี จี Based Neurofeedback Device นะคะ จากวิดีโอนะคะก็คือว่า Neurofeedback Device เนี่ยของเราเนี่ยจะนำไปรักษาผู้ป่วยสมาธิสั้น โดยที่ว่าจะวัดสัญญาณสมองของผู้ป่วยนะคะ แล้วก็เอาสัญญาณสมองนั้นเนี่ยมาตัดมาแยกแยะว่าขณะนี้เนี่ยผู้ป่วยมีความสนใจหรือไม่ไม่หรือว่าไม่ให้ความสนใจกับกิจกรรมที่เราให้ทำนะคะ ซึ่งในงานนี้เนี่ยจะให้เป็นเกมแข่งรถดังที่เห็นใน Presentation นะคะ ถ้าเกิดว่าผู้ป่วยเนี่ยมีความสนใจกับเกมแข่งรถเนี่ยความเร็วของรถก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ถ้าผู้ป่วยไม่มีความสนใจกับเกมแข่งรถเนี่ยความเร็วของรถก็จะลดลงนะคะ ซึ่งเป้าหมายของของอุปกรณ์ชิ้นนี้ก็คือว่าต้องการให้ผู้ป่วยเนี่ยซึ่งเป็นเด็กสมาธิสั้นเนี่ยค่ะพยายามที่จะเพ่งสมาธิเพ่งความตั้งใจไปที่เกมแข่งรถนะคะ เพื่อที่จะสุดท้ายแล้วเนี่ยที่จะบังคับให้รถเนี่ยเข้าเส้นชัยได้เร็วที่สุดนะคะ
ก็เป็นตัวแทนของเอ่อทีมนะครับเอ่อ Brain Control Wheelchair นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะ มานำเสนอนะครับเอ่อสิ่งประดิษฐ์ที่เรียกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับของการใช้สัญญาณทางการแพทย์นะครับ มาประยุกต์กับเอ่ออุปกรณ์ที่เรียกว่าเอ่อ ใช้ตามที่บ้านก็ได้ ในที่นี้เนี่ยเราเอามาประยุกต์กับใช้กับรถวีลแชร์นะครับ จะเห็นว่า ผู้พิการเนี่ยเขาเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนที่ไปไหนได้ ทีนี้เนี่ยปัญหาของเขาคือถ้าสมมุติเขาอยากจะ ถ้าถ้าวันหนึ่งเนี่ยเขาไม่มีคนที่คอยช่วยเหลือเขาเนี่ยเอ่อเราก็ รู้สึกจะรู้สึกว่ายากลำบากในการที่จะเคลื่อนที่ไปไหนมาไหน ทีนี้เนี่ยก็เลยเป็นที่มาของของงานงานวิจัยชิ้นนี้นะครับของเราที่ทางเอ่อห้องวิจัยของเราได้คิดค้นขึ้นมาก็คือว่าเราเนี่ยนำสัญญาณนะครับสองสัญญาณก็คือสัญญาณสมองกับสัญญาณการกรอกของลูกตาเนี่ยเข้ามาประยุกต์ใช้ที่จะควบคุมรถ วีลแชร์ให้เคลื่อนที่ได้ ซึ่งเอ่อเทคโนโลยีตรงนี้เนี่ยก็เป็น ถ้าพูดถึงในต่างประเทศเนี่ยที่ทำกันเนี่ยก็ส่วนใหญ่เนี่ยต่างประเทศเนี่ยจะทำก็คือใช้แค่สัญญาณสมอง ซึ่งข้อดีของเราคือตรงนี้คือเราใช้สัญญาณการ เอ่อกรอกของลูกตาเข้ามาช่วยด้วยทำให้ระบบของเราตรงนี้เนี่ยมันเป็นระบบที่ถือได้ว่าเป็น มีเอ่อประสิทธิภาพที่สูงกว่าของเมืองนอกเขา
Pizza. What? A pizza, please. I can't understand what you're saying. I want a pizza. Excuse me, is there someone there I can talk to?
ครับจากที่เห็นปัญหานะครับเอ่อกลุ่มของพวกเราเลยคิดค้นที่จะ ช่วยเหลือหรือสร้างโปรแกรมที่จะช่วยให้ผู้พิการทางการพูดนะครับ สามารถพูดคุยติดต่อสื่อสารกับบุคคลอื่นได้ครับ ก็จะเห็นว่าโปรแกรมของเรา จะมีหน้าตาดังเช่นในรูปนะครับ โปรแกรมของเรา มีหน้าที่ที่จะ นำโทรศัพท์มือถือของผู้พิการนะครับ มาเชื่อมต่อกับโปรแกรมของเราผ่านบลูทูธนะฮะ แล้วก็จะมีหน้าหน้าจอที่ใช้ในการเอ่อกดเบอร์โทรศัพท์ ซึ่งจะ ซึ่งจะโทรไปหาปลายทาง ซึ่งเป็นคู่สนทนาได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในการใช้งานก็คือผู้พิการจะโทรไปหาบุคคลอื่น
ลำดับที่ ห้า ชื่อทีม Automatic Notification and Assist System for the Elderly จากคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะ
ชื่อหัวข้อโปรเจกต์ของผมคือ Automatic Notification and Assist System for the Elderly สำหรับโปรเจกต์นี้เกิดขึ้นมาได้เนื่องจากเราเล็งเห็นปัญหาที่ผู้สูงอายุเนี่ยเวลาอยู่บ้านเพียงลำพังเนี่ย เมื่อเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้น สมมุติมีญาติอยู่ในบ้านนะครับ ก็เมื่อเจอเหตุการณ์นั้นนะก็รู้สึกตกใจกับเหตุการณ์นั้น อีกทั้งญาติยังต้องโทรไปยังหน่วยงานที่สามารถช่วยเหลือได้ เมื่อโทรไปแล้วเนี่ยต้องแจ้งทั้งที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับ แล้วก็อาการของผู้สูงอายุที่เกิดขึ้น แล้วเมื่อแจ้งไปแล้วเนี่ยเขายังต้องรอรถฉุกเฉินที่จะมารับผู้สูงอายุนะครับ ถ้าผู้สูงอายุเนี่ยถ้าถ้าเกิดรถฉุกเฉินเนี่ยไม่สามารถเดินทางมายังบ้านผู้สูงอายุได้เขาต้องโทรกลับมาบอกมาถามอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งขั้นตอนเหล่านี้ค่อนข้างจะล่าช้าจนเกินไปนะครับ โดยระบบของเรา